ไอ้งั่ง ของขลังเขมรที่ไม่ใช่พระ เรื่องนี้ได้มาจากคุณฟุก เขาได้เล่าถึงประสบการณ์เมื่อครั้งยังเป็นวัยรุ่น เกี่ยวกับเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าไอ้งั่ง ที่ได้มาจากคุณพ่อของเขา จนนำมาสู่เรื่องราวแปลก หลอน น่าเหลือเชื่อทั้งหมด คุณฟุกเล่าให้ฟังว่า เมื่อครั้งที่ยังเป็นวัยรุ่น ผมชื่อฟุก อายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นคนจังหวัดสระแก้ว ผมอยู่กับครอบครัว มีพ่อแม่น้อง หลาน และก็แฟนใหม่แม่ผม ผมจะเรียกเขาว่าป๊า เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสองปีก่อน ตอนนั้น ผมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ผมเป็นเด็กบ้านๆคนหนึ่ง บ้านผมเป็นทุ่งนา เวลาตกเย็นผมจะไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อนๆทุกวัน วันนั้น พวกผมตั้งวงกินเหล้าประมาณสามคน กินกันตั้งแต่สี่โมงเย็น พอถึงตีสอง มีลุงคนหนึ่ง ที่นั่งกินอยู่ด้วยกันพูดขึ้นมาว่า พวกเอ็งรู้จักไอ้งั่งกันไหม ผมกับเพื่อนก็ไม่รู้จัก ลุงก็บอกว่า งั้นเดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสามสิบปีก่อน สมัยลุงยังเป็นวัยรุ่น ลุงได้มีไอ้งั่งอยู่ตัวหนึ่ง ที่พกติดตัวเอาไว้ตลอด เอาไว้สำหรับเที่ยวผู้หญิง แล้วก็ได้ผู้หญิงมาเยอะ วิธีการเลี้ยงไอ้งั่งก็ไม่ยาก แค่เอาประจำเดือนผู้หญิงมาเป็นของสังเวยไอ้งั่ง ด้วยความที่อยู่ในช่วงวัยรุ่น ผมกับเพื่อน ได้ฟังเรื่องแบบนี้ก็ตื่นเต้น จนเวลาตีห้าหลังจากเลิกกินเหล้า ก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน เช้ามา ผมก็นึกถึงไอ้งั่งที่ลุงเล่าให้ฟังเมื่อคืน เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ป๊ากำลังจะออกไปทำงาน ผมก็เลยเดินไปถามป๊าว่า ป๊า ไอ้งั่งมันคืออะไร ป๊าก็เงียบไปสักครู่ แล้วก็ถามผมว่า รู้จักด้วยเหรอ ผมก็บอกว่า เมื่อคืนมีลุงคนหนึ่งเล่าให้ฟัง เขาบอกว่ามันดี พกติดตัวไว้จะได้แอมสาว ป๊าผมก็เงียบไม่ตอบอะไร แล้วก็กลับออกไปทำงาน พอสามวันผ่านไป ป๊ากลับมาจอดรถ ก็เดินเข้ามาหาผม แล้วยื่นสิ่งสิ่งหนึ่งให้ผม ใช่แล้ว มันคือไอ้งั่ง ผมเลยถามป๊า ว่าป๊าไปเอามาจากไหน ป๊าเลยเล่าให้ผมฟังว่า ตอนที่ป๊ากำลังจะกลับมาจากทำงาน จู่ๆก็มีลุงแก่คนหนึ่ง เดินเข้ามาเรียกป๊า บอกว่าเดี๋ยว อย่าเพิ่งไป ป๊าก็หันไปมอง คนแก่คนนั้นยื่นมือมาแล้วเอาไอ้งั่งให้ป๊า แล้วก็บอกว่ามีคนต้องการมันอยู่ใช่ไหม ป๊าผมก็งงว่าคนแก่คนนี้รู้ได้ยังไง ว่าป๊ากำลังมองหาไอ้งั่งอยู่ พอผมได้แล้วผมก็ดีใจมาก ผมหยิบไอ้งั่งขึ้นมาแล้วก็บอกว่า ถ้างั่งตัวนี้เป็นของแท้ ก็ช่วยผมด้วยนะ วันแรกก็เอาเลยครับ ตกเย็นมาผมออกไปขับรถเล่นกับเพื่อนประมาณ เจ็ดแปด คน ขับรถไปขับรถมาไปเจอกลุ่มผู้หญิงกลุ่มหนึ่งที่ออกมาเที่ยวเหมือนกัน เพื่อนผมก็เดินลงไปคุยกับผู้หญิง ส่วนผมก็นั่งอยู่บนรถกับเพื่อนอีกสองคน สักพัก เพื่อนที่มันเดินไปคุยกับผู้หญิง มันก็เดินกลับมาบอกว่า ฟุก น้องคนนั้นเขาชอบมึงว่ะ ด้วยความที่กำลังเป็นวัยรุ่น ได้ยินแบบนี้ก็ใจเต้นสิครับ มีสาวมาบอกชอบ แล้วพวกผมกับกลุ่มผู้หญิงคนนั้นก็ขี่รถกันเล่นไปเรื่อยๆ หลังเที่ยวเสร็จประมาณตีหนึ่ง กำลังจะแยกย้ายกันกลับบ้าน ผมเลยบอกให้น้องเขาว่า กลับแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่นด้วยใหม่ น้องเขาก็พูดขึ้นมาเลยว่า จะรีบกลับไปไหน ไปเล่นที่ห้องหนูก่อนไหม ผมคิดไม่ถึงสามวิก็บอกไปครับ ผมก็ไปที่ห้องของน้องเขา เราไปกันแค่สองคน คงไม่ต้องบอกนะครับ ว่าเป็นยังไงกันต่อ ก็ยังว่าเลยครับ ทีแรกผมก็คิดว่าคงไม่ใช่ไอ้งั่งหรอก ที่ทำให้ผมได้แอมสาว หากแต่เป็นเพราะหน้าตาและคารมของผมมากกว่า จนผมทำแบบนี้อยู่เป็นเดือนๆ ออกไปเที่ยวทุกวัน พูดแล้วก็จะหาว่าโม้ แต่มันคือเรื่องจริง ผมเปลี่ยนผู้หญิงวันละคนเลย ผมทำแบบนี้อยู่เป็นเดือนๆ จนพักหลังๆผมเริ่มคิดว่า น่าจะไม่ใช่เพราะหน้าตาของผมอย่างเดียว มันคงเป็นเพราะไอ้งั่งตัวนี้ที่มีอิทธิฤทธิ์จริงๆ ตั้งแต่นั้นผมก็เอาไอ้งั่งมาเลี้ยงทุกเดือน ซึ่งของที่นำมาเซ่นก็จะมีหอยแครงสด ไข่ไก่สด เหล้าขาว แล้วก็ธูปหนึ่งดอก ยังมีอีกเรื่องที่ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับไอ้งั่ง คือตั้งแต่ผมได้ไอ้งั่งมา เวลาผมรถล้มทีไร จะไม่มีรอยแผลเลยแม้สักครั้ง คืออย่างที่บอกผมเป็นคนชอบขับรถมอไซค์ และก็ชอบขับเร็วด้วย เวลาเมาทีไรก็ล้ม มีอยู่ครั้งหนึ่งผมออกไปขับมอเตอร์ไซค์เล่น ผมบิดคันเร่งจนจมปอก ความเร็วตอนนั้นเท่าที่จำได้น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ แล้วรถเกิดเสียหลักล้ม จนรถพังยับ แต่คนไม่มีแผลอะไร มีถลอกนิดหน่อย ในหนึ่งเดือนผมล้มไม่ต่ำกว่าสองครั้ง แต่ข้อดีมันมักจะมาพร้อมกับข้อเสียเสมอ ทุกวันเวลาผมเที่ยวเสร็จตีสามตีสี่ พอผมกลับมาถึงบ้าน แม่ก็จะชอบด่าผมตลอด บ้านผมมีสองชั้น แม่นอนชั้นบน ผมนอนอยู่ชั้นล่าง แกนอนรอผมกลับบ้านทุกวัน แต่ผมก็กลับดึกทุกวัน วันนั้นแม่คงทนผมไม่ไหว พอผมกลับมาถึงบ้านประมาณตีสาม ผมอาบน้ำเสร็จ ผมก็ถอดไอ้งั่งวางไว้ที่ตู้เสื้อผ้า ด้วยความที่ง่วงมากก็เลยเผลอหลับไป สักพักแม่ผมก็เดินมาบ่นเสียงดัง เดินมาแบบไม่ได้เปิดไฟในบ้าน ในมือถือไฟฉายอยู่หนึ่งกระบอก พร้อมกับเดินบ่นผมไปด้วย คงจะโมโหที่ผมทำตัวแบบนี้ พอมาถึงหน้าห้องผม แม่ก็เคาะประตู ผมสาบานว่า คืนนั้นผมไม่ได้ยินอะไรเลย ผมนอนหลับสนิท แถมยังลืมล็อกประตูห้องอีกด้วย พอแม่ผมเห็นว่าไม่ได้ล็อกประตูห้อง แกก็เลยเปิดประตูเข้ามา เท่านั้นแหละ แม่ของผมเล่าให้ฟังว่า ตัวอะไรไม่รู้ เหมือนคนตัวดำๆ นั่งคอเอียงไปทางซ้ายทีขวาที พอแสงจากไฟฉายสะท้อนส่อง ตัวมันเท่านั้นแหละ เหมือนมันจะรู้ตัว กำลังจะหันมามองแม่ แม่ผมนี่รีบวิ่งขึ้นบ้านไปเลย หลังจากคืนนั้น แม่ก็ไม่กล้ามาเรียกผมที่ห้องอีก เพราะแม่กลัวสิ่งนั้น จนเวลาผ่านไปเป็นอาทิตย์ ทุกคนในบ้านก็เริ่มเห็นเหมือนกับที่แม่ของผมเห็น ทั้งแม่ ทั้งป้า ทั้งน้อง คือเห็นว่ามีตัวอะไรดำๆที่เดินตามผมตลอด ยิ่งเป็นวันพระโกน ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ทุกคนในบ้านจะได้ยินเสียงก๊อกก๊อกดังจากห้องของผมทั้งคืน ยกเว้นผมคนเดียวที่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย จนมีอยู่วันหนึ่ง หลังจากที่กลับจากเที่ยว ผมตื่นขึ้นมาประมาณสิบโมงเช้า มานั่งกินข้าวที่ด้านหลังบ้าน แม่ผมได้เดินมาบอกว่า ของที่มันไม่ดี ก็เอาไปทิ้งซะ แม่ก็คงหมายถึงไอ้งั่ง แต่ด้วยความที่ผมเป็นวัยรุ่นอยู่ กำลังดื้อ ผมก็ไม่ค่อยเชื่อ ก็เลยบอกไปว่า ไม่ ผมไม่ทิ้ง ผมจะเก็บไว้ ผ่านมาอีกสามวัน วันนั้นผมตื่นขึ้นมา แล้ววางไอ้งั่งไว้ในห้อง แม่ผมกับน้องผมได้วางแผนกัน พอผมออกจากห้องมา ผมก็ได้ไปเข้าห้องน้ำ ทั้งแม่ ทั้งน้อง ทั้งป้า เข้าไปในห้องผม แล้วเอาไอ้งั่งผมไป ไม่รู้เอาไปไหน พอเดินกลับมา ไอ้งั่งก็ได้หายไปแล้ว ผมเดินไปถามแม่ แม่บอกไม่รู้ ถามใครก็ไม่มีใครรู้ แม่ผมเลยบอกว่า ของไม่ดี เอาเข้าบ้านมาทำไม แม่เองแหละ แม่เอามันไปทิ้ง ผมก็ถาม เอาไปทิ้งที่ไหน แต่แม่ก็ไม่ยอมบอก พอนานๆไป ผมก็คิดว่า แม่คงจะเหนื่อยกับเรื่องที่ผมเที่ยวบ่อย ผมก็เลยคิดว่าช่างเหอะ หายก็หายไป เรื่องทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับ